สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมสายพเนจรนะครับ วันนี้ก็ มาเดินป่านะครับ ก็มาเก็บ นี่ ผลไม้ป่านะครับ ลูกบ๊วยนะครับ รสชาติก็จะออกเป็นมันต้นก็เปรี้ยวนะครับ มันต้นก็ออกเป็นเปรี้ยวหวานนะครับ เดี๋ยวชิมต้นนี้ดูซิว่า รสชาติเป็นแบบไหนครับ อืม ต้นนี้ออกเป็นเปรี้ยวหวานนะครับ แต่ก็มีรสเปรี้ยวเยอะกว่าหวานนะครับ ข้างบนนี้บนนี้นะ ที่จะถ่ายพื้นให้ดูนะครับ ครับเมื่อคืนก็ฝนตกครับ ก็ ลูก ผลบ๊วยนะครับ ก็ตก ลงพื้นนะครับ เป็นพื้นหญ้าพื้นใบไม้นะครับ ดู ผลบ๊วยก็ไม่ได้ช้ำนะครับ ก็วันนี้มาเก็บได้นิดหน่อยนะครับ อืม ก็เขียนอยู่ตามพื้นนี่นะครับ ครับดูจากต้นบ๊วยนะครับ ก็อายุประมาณสัก สิบกว่าปีนะครับ ก็ ต้นโตนะครับ ผมก็เอาไปปลูกที่บ้านนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ปีนะครับ กว่าที่ จะให้ผลผลิตนะครับ ครับไปก่อนครับลาก่อนพบกันใหม่ครับ